เนื่องจากเกิดการระบาดอย่างรวดเร็วของไข้หวัดใหญ่ ซึ่งเป็นสาเหตุที่สำคัญของการเกิดโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ ที่พบได้บ่อยในประชาชนทุกกลุ่มอายุ สาธารณสุขจังหวัดพะเยา ได้มีการรณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ซึ่งเปิดให้บริการประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ เพื่อให้ร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันไม่ให้เกิดโรค
สำหรับ กลุ่มเป้าหมายในการรณรงค์ให้วัคซีนประจำปี เรา จะให้วัคซีนอยู่ด้วยกันสองกลุ่ม นะครับ คือหนึ่งกลุ่มประชาชนทั่วไปเนาะประชาชนทั่วไปนี่หมายถึงกลุ่มผู้ป่วยที่ถ้าป่วยแล้วจะมีอาการรุนแรง นะครับ แล้วก็ จะให้ในกลุ่มเจ็ดโรค นะครับกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรัง คือโรค หลอดลมอักเสบ นะครับ ถุงลมโป่งพองนะครับโรคไตวายนะครับโรคหอบหืดนะครับโรคหัวใจโรคเบาหวานหรือว่าผู้ป่วยมะเร็งนะครับพวกนี้นะอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะให้ก็คือเจ้าที่ เจ้าที่สาธารณสุขนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการปศุสัตว์ในการที่จะกำจัดสัตว์ปีกเนาะกรณีที่มีสัตว์ปีกป่วยตายนะครับ
ซึ่งในปีนี้ทางจังหวัดพะเยาได้รับการจัดสรรวัคซีนจำนวน สองหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด โดส แยกเป็นประชาชน สองหมื่นสองร้อยแปดสิบสอง ราย เจ้าหน้าที่ สี่พันห้า ราย โดยภาพรวมฉีดไปแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ราย คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ซึ่งพบผู้ป่วยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมแล้วจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า ราย แต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตประชาชนสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์และการป้องกันการระบาดของโรคได้
การป้องกันไข้หวัดใหญ่อย่างที่เราทราบนะครับนะไข้หวัดใหญ่นี่มีหลายชนิดนะครับนะโอกาสที่เราจะป่วยเนี่ยมีมีได้มีได้นะครับนะเพราะว่ามันเป็นโรคตามฤดูกาลนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งถ้าเราจะป้องกันไม่ให้เราป่วยนะครับนอกจากการการฉีดวัคซีนแล้วนะครับนะก็จะ ยึดหลักเรื่องของการสร้างเสริมสุขลักษณะนิสัยนะครับส่วนบุคคลนะครับเช่นการรับประทานอาหารนะครับที่มีประโยชน์นะครับนะออกกำลังกายนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ ไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยนะครับนะ แล้วก็กรณีที่พบผู้ป่วยเนี่ยเราก็ไม่ควรจะอยู่ใกล้นะครับปิดปากปิดจมูกนะครับนะใช้ผ้า ใช้หน้ากากอนามัย นะครับนี่ก็นี้ก็ป้องกันได้ครับ
เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่จึงมีการเปลี่ยนทุกปีตามเชื้อที่เปลี่ยนไป ดังนั้น คนที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคไข้หวัดใหญ่ ควรจะได้รับการฉีดวัคซีนทุกปี เพื่อให้ได้ผลดีในการป้องกันโรคมากที่สุด Highlight News รายงาน